ก่อนอื่นเลยพี่ยุ้ยผมนะ Alahdin นะที่ ที่ช่วยเหลือหลวงพ่อเนี่ยนะที่ช่วยเหลือหลวงพ่อ หารายได้เพื่อที่จะมอบให้กับเด็กโรงเรียน ธรรมรัฐนะฮะแล้วก็เราก็ถือบัญชีเดียวเท่านั้นที่จะ ช่วยเหลือหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุนะซึ่งเราซาบซึ้งท่านมากท่านนี่คือเป็นพ่อของของแผ่นดินก็ได้ที่ช่วยเหลือด้าน เด็กกำพร้าเด็กพิการและเด็กติดเชื้อ เอช ไอ วี นะด้วยความเมตตาของท่านนั้นก็ได้มา มาศึกษาวันนี้คืออยากถามพี่ว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ไร่ครับ
เออสองพันไร่ค่ะที่เนี่ยค่ะ
สองพันไร่นะฮะแล้วก็มีมีหมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโคด้วย
มีโค มีกระบือ
อื
ม
มี
เออสุกร แล้วก็เป็นสุกร
อืม
เนื้อค่ะ แล้วก็มีแพะ มีแกะมีไก่
มีเป็ดมีเป็ด
มีเป็ด มีห่าน
แล้วก็เด็กกำพร้าเนี่ยมีกี่คน
เออเด็กกำพร้าเนี่ยของเรารวมเด็กกำพร้าโดยตรงนะคะ ก็มี รวมทั้งเด็กที่ได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อเนี่ยเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยสองพันเจ็ด
ครับ สองพันเจ็ดนะครับ
ที่ที่หลวงพ่อท่านอุปถัมภ์ดูแล
ครับ สองพันเจ็ดเนี่ยคือรวมทั้งโรงเรียนที่ท่านมอบให้
เนี่ยค่ะ รวมทั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ท่านสร้างถวายกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่เก้าอ๋อ
เพื่อที่จะรองรับเด็กๆที่เออได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกเนี่ยค่ะ
ครับ ส่วน Alahdin เองเนี่ยกับทีมงานเนี่ยจะทำกิจกรรมเนี่ย วันที่เก้าธันวาซึ่งเป็นวันเกิดของหลวงพ่ออลงกตหกสิบเก้าพรรษานะ อยากจะฝากว่า ให้พี่ยุ้ยเนี่ยฝากอะไรถึง ชาวบ้านระหว่างทางฮะที่จะช่วยเหลือเป็นสะพานบุญครั้งนี้ด้วยคือเชิญพูดได้เลยครับ
ค่ะ ก็ ต้อง ขอบอกเลยนะคะว่าเราเนี่ยทางเราเนี่ยรับบริจาคนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็ปัจจัยนะคะในการส่งเสริมอาชีพของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เด็กๆที่ได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกนะคะ แล้วก็สิ่งของหรือวัตถุอุปโภคบริโภคเนี่ยที่เราได้มาเรายินดีรับทุกอย่างนะคะ เราจะมาใช้สอยให้อย่างมีประโยชน์ให้เกิดคุณค่าที่สุดนะคะ ต้องขอขอบคุณโครงการ Alahdin คงเรืองนะคะ ไทยช่วยไทยนะคะที่ ช่วยเหลือนะคะ อุปถัมภ์ดูแลนะคะ บ้านเด็กธรรมรักษ์นะคะ ของโครงการวัดพระบาทน้ำพุนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับผมยินดีครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่
<laughs>